สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับ และเชิญทุกคนเข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับกิน K2Gamer ครับ กับเกม One Punch Man One Punch Man เอ๊ะ ถูกแล้ว ต้องมาเล่น 5 บาท 10 บาทก็เอานะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือแฟลชประกายเสียง เอ๊ะ แฟลชประกายสูง เอ๊ะ แฟลชประกายแสง เอ๊ะ ถูกแล้ว ต้องเล่นอีกหลายครั้งวันนี้จะพูดถูกกันสักทีโอเคครับ ก็มารีวิวแฟลชประกายแสงกันดีกว่านะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องซีเรียสแหละเอาจริงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้องฟลุกนะครับ อ่านชื่อแล้วก็กระด้างใจครับซายุริตอบนวลนะ ก็ขอบคุณน้องที่อนุญาตให้ผมยืมแฟลชมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละครับตอนอื่นเลยเนี่ยเจ้าแฟลชประกายแสงนะครับ ก็เพิ่งเอาเข้ามาให้เราได้จั่วกันในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับสำหรับใครที่ได้แฟลชเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบจั่วแล้วไม่ได้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยละกัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเรามาดูรีวิวกันก่อนดีกว่า เพื่อที่จะหาทางรับมือสำหรับคนที่ไม่มี หรือคนที่มีก็หาวิธีที่จะปั้นมันให้ดีที่สุดกันดีกว่านะครับ สำหรับแฟลชประกายแสงเป็นฮีโร่แบบอุปกรณ์นะครับ เป็นสายสีเหลืองนั่นเองนะครับ เป็นฮีโร่คลาส S นะครับ ซึ่งโดยพื้นฐาน status เนี่ยอยู่ที่เนี่ยครับ 409 Defense 97 HP 2003 แล้วก็ speed 110 ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็น status ที่ค่อนข้างสูงเลยเนาะ เพียงแต่ว่าเลือดอาจจะบางนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยก็จะบางนิดหน่อยนะครับ แต่มาด้วย speed พื้นฐานที่เร็วมาก อันนี้เราเทียบกับ Atomic นะครับ ซึ่ง Atomic เนี่ยมี Attack อยู่ที่ 392 แต่ Flash มาอยู่ที่ 409 เลยทีเดียว ส่วน Defense เนี่ยก็น้อยกว่า Atomic เล็กน้อย เลือดก็น้อยกว่า Atomic นิดหน่อยนะครับ และ speed เนี่ยมากกว่า Atomic ประมาณ 20 หน่วยเลยนะครับ ก็ถือว่า base เราก็ถือว่า base status เนี่ยอันนี้เทียบแบบตัวที่เป็นสายสีเหลือง SSR เหมือนกันแล้วกันเนาะ ก็ถือว่ามันแรงกว่านิดหน่อยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ role หรือบทบาทของตัวแฟลชประกายแสงนะครับ เป็น Row Shatterer นะครับ กับ Core Follower นะครับ จริงๆแล้วหลักๆก็ตัว Row Shatterer เนี่ยมันจะเหมือนตัวนี่ครับ นี่ ตัว Row Shatterer หรือการบดขยี้ทั้งแถวด้านหน้านะครับ จะเหมือนกับตัวหลักจักรพรรดิเด็กนะ เหมือนตัวนี้ที่ผมให้ดูเนาะ ส่วนอีกหน้าที่หนึ่งของ Flash เป็น Core of Follow Up นะครับ ก็เป็นหน่วยไล่ตีนะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับ Beast King Atomic ราชาใต้ดิน อะไรประมาณพวกนี้นะครับ Flash ก็จะหน้าที่ลักษณะนั้นนะครับสำหรับ patch นี้เนี่ยผมมองว่าทีม Follow Up เนี่ยมีลูกเล่นให้เล่นมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่มี Flash มาเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็โอ้โห ก็ follow up กันหนักหน่วงมาก ๆ เลยนะครับ มี Flash มีกาโลโผล่เข้ามาเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า follow up เนี่ยค่อนข้างมาแรงใน patch นี้นะครับ เอาล่ะ เรามาดูเรื่องของ skill กันดีกว่าสำหรับ skill เนี่ย ก็จะมีแน่นอนครับ skill พื้นฐานคือ Flash Slash ตัว Flash Slash เนี่ยจะโจมตีเป้าหมาย 2 ครั้ง โดยทำ damage ที่ 120 แต่ว่าได้เอฟเฟกนะครับ ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยเพิ่มความเร็วให้ตัวเอง 20%เป็นเวลา 1 รอบนะครับ ต่อไปท่า Ultimate Time Shadow ท่านี้จะวิ่งเข้าไปตีตัวข้างหน้าตัวละ 5 ครั้ง โดยทำ damage 140%ของ Attack ซึ่งจะมีโอกาส 70% ที่ตัวที่โดนตีจะติดสถานะบทขยี้ ตัวที่ติดบทขยี้เนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 30% ฮะ หลังจากที่แฟลชโจมตีเสร็จแล้ว จะสร้างโล่ขึ้นมาป้องกันให้กับตัวแฟลชเอง โล่ตัวนี้จะมีความแข็งเท่ากับ 7% ของ HP คูณด้วยจำนวนศัตรูที่ช้ากว่าแฟลชก็หมายความว่าถ้าแฟลชได้ออกเป็นตัวแรกของรอบนั้นเลย หมายความว่าศัตรู 6 ตัวคูณด้วย 7 แฟลชจะสามารถสร้างโล่ได้แข็งที่สุดถึง 42% ของ HP ครับ ต่อไปมาดูเรื่องของ Passive นะครับ Dynamic Flash เมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูที่มีความเร็วต่ำกว่าแฟลชมีการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นตีหรือว่าจะหลุดออกจากสถานะมึนเนี่ยแฟลชจะทำการ follow up ก็คือวิ่งเข้าไปตีด้วย 80% ของ Attack พร้อมกับได้เอฟเฟกด้วย จุดนี้น่าสนใจนะครับ เพราะเอฟเฟกของท่า Flash Slash เนี่ย มันคือการได้รับ speed เพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นหมายความว่า turn ต่อไป Flash จะมีโอกาสมากขึ้นในการที่เขาจะไปอยู่ความเร็วอันดับ 1 ของรอบได้นั่นเอง แต่ว่านั่นยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีความสามารถเพิ่มเติมอีกสำหรับแฟลชประกายแสงของเรา คือเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าทีมของเรามีการไล่โจมตี ความสามารถไล่โจมตีเนี้ยก็อาจจะเป็นลักษณะของ Beast King Atomic ราชาใต้ดินก็ได้ครับ Snake ก็ยังได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดฝั่งเรามีการ follow up ขึ้นมา หรือแม้แต่ตัวแฟลชประกายแสงเองก็นับนะครับว่าเป็นการ follow up หลังจากทำการ follow up แล้ว ความสามารถแฟลชจะระเบิดพลัง 60% ของ Attack ของแฟลชประกายแสงใส่กับศัตรูทั้งหมดเลยนะ ก็ฝั่งนู้นจะโดนอีก 60% ทั้งหมดเลย ได้เป็นจำนวนทั้งหมด 3 รอบนะ ก็หมายความว่าตัวแฟลชเองสามารถ follow ได้ 3 ครั้ง แถมยังระเบิด damage ได้อีก 3 รอบ โอ้โห เหมือนได้ตีถึง 6 รอบใน turn เดียวเลย ตัวนี้เนี่ยทำให้patch follow up ครั้งนี้เนี่ยดุเดือดมากๆนะสำหรับอุปกรณ์แน่นอนครับแฟลชที่ต้องการความเร็วอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็คงจะหนีไม่พ้น การที่จะได้ Attack กับ Speed เป็นหลักเนาะจะเป็น status ค่อนข้างหายากนิดหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องการ Attack ในการที่จะเคาน์เตอร์และแรง ส่วน speed เราก็ต้องการทำให้แฟลชขึ้นอันดับต้นๆของรอบให้ได้ เพื่อที่จะได้มีโอกาสเคาน์เตอร์ได้เยอะขึ้น ฉะนั้นชุดที่คิดว่า work ที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นชุดมาเฟียหรือชุดแก๊งสเตอร์ ที่เวลามีการโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะแรงขึ้นอีกถึง 35%เนาะถ้าเกิดว่าไม่มีชุดมาเฟียหรือว่าชุดมาเฟียมีไม่ครบชุดที่พอจะทดแทนได้ในความรู้สึกของผมก็คงจะหนีไม่พ้นชุด Monk นะครับเพื่อเพิ่ม speed เข้าไปอีกกับอีกชุดหนึ่งก็คือชุดMaterial Art นะครับก็คือเพิ่ม Attack ไปเลยเราจะได้เคาน์เตอร์ได้แรงขึ้น ชุด Battle Suit เพื่อเพิ่ม HP จุดนี้เนี่ยมาทดแทนส่วนของเรื่องความบางของตัว Flash บางทีเราเอาแต่ Attack มากไปจนแบบบางทีไม่มีเลือด ก็จุดนี้อาจจะมาผ่อนจุดนี้ได้บ้าง สำหรับวิธีเผชิญหน้ากับ Flash นะครับ ผมก็ขอแนะนำการใช้หนึ่งก็คือตัว Puri Puri Prisoner ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเจาะเข้าไปที่ตัว Flash และลด damage นะครับทำให้เวลา Flash follow กลับมาทำ damage ลดลงถึง 40%อีกทั้งเวลาระเบิด damage เข้ามาก็ทำให้ลดลงถึง 40%ด้วย นอกจากตัว Puri Puri ที่สามารถ debuff damage ได้แล้ว ยังมีตัวหลาย ๆ ตัวที่ยังสามารถ debuff damage ได้ อย่างเช่นตัวฟูเคเกาครับ passive ของฟูเคเกาเนี่ย ถ้าเกิดตัวไหนติดกระดูกหักก็จะทำให้ damage ลดลงด้วย ผู้ส่งสารใต้ทะเล ถ้าเกิดศัตรูติดสถานะกัดกร่อนก็จะทำให้ลด damage ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น 2 ตัวนี้เนี่ยจะใช้ค่อนข้างลำบาก เนื่องจากมันจะต้องเป็นการทำให้แฟลชนั้นติดสถานะต่างๆก่อนนะครับ status อีกอันหนึ่งที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของแฟลชโดยชะงัดเลยก็คือ status stun นะครับ อย่างเช่น ราชาน่านฟ้าหรือ Lightning Max ตัวพวกนี้เนี่ยจะทำให้เกิดสถานะติด stun และเมื่อติด stun แฟลชจะไม่ follow up และโดยปกติแล้วแฟลชจะเป็นตัวแรกที่ออกในรอบนั้นเมื่อเรา stun เขาไปแล้ว นั่นหมายความว่าทั้งราวนั้นก็จะทำให้เขาไม่สามารถไล่โจมตีหรือ follow up ได้นั่นเองครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นลักษณะของด้วงหรือชุดสูทนะ ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถต่อสู้กับแฟลชได้อย่างสูสีได้นะครับ อย่างน้อยก็คือเราไม่ได้โดนฝ่ายเดียว รวมๆทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรับมือกับแฟลชโดยประมาณนะครับ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างการเล่นดูเนาะ ผมเปิดด้วยแฟลชประกายแสงอัดเข้าไปครับ ปึ้ม ซึ่งก็ติดบทขยี้อะตอม follow ระเบิดหนึ่งที ตามมาด้วยอัลลอยครับ ตรงนี้อัลลอยเนี่ยจะทำให้ติดกระดูกหักก็ทำให้บีคิง follow แล้วก็ระเบิดอีกหนึ่งที จากนั้นอะตอมิก อัดเข้าไป เนี่ยครับ Subterranean follow แล้วก็ระเบิดหนึ่งที เนี่ยครับ ยังไม่ทันจะหมดรอบก็ตายจนหมดแล้ว ถ้าเกิดว่ามีการปั้มดีๆเนี่ย เรียกว่ารุนแรงมากๆสำหรับการ follow ของตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ต้องบอกเลยนะครับว่า Subterranean ที่ใช้อยู่นี้เลเวลต่ำมากนะครับ คือเอามาเพื่อ test สอบตัว follow เท่านั้นเอง แต่นี่ ก็สามารถเคลียร์ศัตรูแถบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการวางทีมคร่าวๆ หลายๆ คนก็จะได้เห็นนะครับว่าตัวความสามารถของแฟลชเป็นยังไง follow เป็นยังไง การทำ damage เป็นยังไงเนาะ งั้นผมขอลากันด้วยคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ยังมีข้อสงสัยอยากจะติชม อยากจะแนะนำอะไรก็ตาม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ แล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ K2Gamer Channel Channel ที่เก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้ แล้วเชิญทุกคนเข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย